มาครับพี่น้อง มื้อนี้น็อกตั๊กแตนเรียบร้อยนะครับ ปาตังก้าโมจีนเจ้าของนี่แหละครับ สิลองทอดเบิ่งมันสิแซ่บบ่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังสิเอาปีกเขาออกนะครับ แล้วก็สิไปทอดนะครับ นี่ครับ จับมาผมน็อกไว้แล้วนะครับ มาลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่นะครับ เลี้ยงเองกินเอง นักเลงพอนะครับ มันแซ่บบ่แซ่บก็ซิมเบิ่งก่อนซะเนาะ มา มาครับพี่น้อง มาทอดตั๊กแตนนำกันนะครับ มื้อนี้ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง 41 มื้อครับ น้องกำลังไข่ สิลองเบิ่งนี่ล่ะ สิไข่ มีไข่คือบ่มีนะครับ ทดสอบครับ แซ่บบ่แซ่บ เดี๋ยวรู้กันนะ เบิ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถอนปีกเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะทอดแล้วนะครับ ต่อไปก็สิเอาตั๊กแตนไปล้าง แล้วก็สิเตรียมทอดนะครับ ทอดกรอบๆ โรยด้วยรสดีแซ่บๆ ครับพี่น้อง มาเด้อครับ มาเด้อ ทอดตั๊กแตนนำกันครับมื้อนี้ เห็นบ่ครับ น็อกไว้นะครับ ตอนนี้เขาเริ่มฟื้นนะครับ เริ่มติ่งขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มขยับแล้วนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ปาตังก้าชุดที่เลี้ยงไว้นะครับ น้องอายุ 40 มื้อ 41 มื้อนะครับ ก็สิลองเอามาเฮ็ดกินเบิ่งครับ มันสิแซ่บบ่นะครับ ขั้นทดลองครับพี่น้อง เอา มาครับ แซ่บๆ นำกันเด้อ ครับ มื้อนี้สำหรับก็สิทอดตั๊กแตนนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ วัตถุดิบก็พร้อมครับ ถอนปีกเรียบร้อยนะครับ คือกันนะครับ เนี่ย เอา ทอดครับพี่น้อง ทอดครับ ลงไปแล้วครับ ชุดแรกนะครับ ปาตังก้าโมจีนนะครับ ของเจ้าของนี่แหละครับ ที่เลี้ยงไว้นี่นะครับ ลองทอดกินเบิ่งนะครับ มันแซ่บบ่นะครับ จะได้บอกถูกนะครับ ว่าแซ่บคือบ่แซ่บนะครับ เอา ทอดสวยๆ เลยนะครับ ตัวสดๆ มันสีสวยอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ออกแดงๆ ถือว่าสวยอยู่นะครับ สภาพ ชุดแรกครับ เอาออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ มาเบิ่ง เอา ชุดสองครับ ชุดสองต่อเลยนะครับ ลงครับ ทอดตั๊กแตนนะครับ ปาตังก้าโมจีน ชุดที่ผมเลี้ยงไว้นี่นะครับ อายุกะ 41 มื้อนะครับ ถอนเลย จับถอนเลย <laughs> ทดสอบนะครับ แซ่บบ่แซ่บ ผู้เลี้ยงต้องกินก่อนครับ อ๋อ สีสวยอยู่เลยล่ะครับ ตัวสดๆ เนาะ จับออกมาจากคอกสดๆ เลยนะครับ มาแล้วก็มาทอดนะครับ ตั้งหม้อถอนปีก ทอดเลยครับพี่น้อง โอ้ย น่ากินอยู่เด้อล่ะครับ สีสันก็เด้ ทอดด้วยไฟเตาไฟถ่านนะครับ เตาถ่านนะครับ มื้อนี้คันทดสอบครับ ลองกินเบิ่งนะครับ เลี้ยงแล้วก็ต้องกินครับ ชิมเบิ่งนะครับ แซ่บบ่แซ่บเนาะ สีสันน่ากินครับ น่ากิน น่ากินมากเลย สีมาแล้วครับ สีงาม สีงามเลยเนี่ย เบิ่งดูครับ สีงามบ่ สวยงาม สวยงาม ตามท้องเรื่อง ทอดตั๊กแตนครับ นี่ครับ เอาขึ้นมาเลยครับ สองชุดแล้วนะครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ เอา ชุดที่สาม ชุดที่สามลงไปครับ ชุดที่สามลงไป สวยงามครับ สวยงาม สีสันสวยงามมากนะครับ ชุดที่สามจัดไป ทอดกรอบๆ โรยด้วยรสดี แซ่บแน่นอนครับ น่าจะแซ่บแน่นอนครับวันนี้ มาเด้อครับ ใครมากินนำกัน ทอดตั๊กแตนครับ ทอดร้อนๆ กินแลงนี่แหละครับ ทอดแล้วก็กินเลยนะครับ สีสันออกมาสวยมากนะครับ ทอดไปเรื่อยครับ จนกว่าเขาจะสุกนะครับ สีสันก็ให้แล้วนะครับ ได้ที่แล้วครับ น่าจะแซ่บนะครับมื้อนี้ เฮ้ย สีออกมาสวยมากนะครับ น่าจะได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนนะครับ